ที่สนามม้า
อ๋อคุณไปว่าเขาทหารแก่เขา
ทั้งหมด
โอเซอร์เยนบดายนะแล้วก็
เรียกว่าได้เห็นก็เวลาไปเผา เผากันอยู่เรื่อยๆมันก็ไม่เหมือนกัน
ไม่หมดใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
ก็ก็คือกลุ่มเสนาธิการเนี่ยซึ่งจริงๆเมื่อเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเขาบอกเขาจะจะแถลงข่าว
ครับ
จะแถลงข่าวความชัดเจนในในเรื่องในเรื่องที่ว่าจะออกมาร่วมขบวนอะไรต่างๆเนี่ยอาจารย์
อ่าเป็นไง
นะปรากฏว่า เขาบอกว่ามาไม่ได้ไม่แถลงข่าวงดแถลงข่าวเนื่องจากขาดคนสำคัญคีย์แมนคนสำคัญ
อืม
ใคร
ไม่ทราบนะ เขายังเก็บหมกไว้อยู่
คีแมน คีแมนอะไรไม่มีหรอก
คือเขามีทหารเรือนะชัยนะฮะ แล้วก็ทหารอากาศรู้สึกจะเป็นเพื่อนของของมนูกิจลูกจร
อืม
นะเอ่อท่านชัยแล้วก็แล้วก็มีมาจากสายของของท่านเปรมเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีทหารอากาศอยู่คนหนึ่ง นะฮะพกผาสุกเนี่ย
อืม
นะฮะผม
ผมเอ่อผมดูว่าทหารแก่พวกนี้จะทำอะไร
อ่าครับผมเขาจะทำอะไรอาจารย์
ถ้าพวกทหารแก่นี่จะทำสุ่มสี่สุ่มห้านะทำเหมือนเมื่อเสียไอ้นะ
อืม
ไม่มีปัญญาไม่มีสมองเลย
ครับ
คนระดับนั้น ได้ยศระดับนั้นผ่านประสบการณ์มาระดับนั้น
ครับ
ยังมาทำม็อบ
อืม
มันใช้ได้ที่ไหน แสดงไม่มีปัญญาต่อสู้เรื่องอื่นแล้วไปพูดใครไม่ฟังแล้ว
ครับ
อาจารย์ ขนาดระดับนั้นผ่านมาเยอะขนาดนี้ก็ยังเชื่อฟังหมอวารินอยู่นะ
อืม
งงไหม
ไม่
ครับ
ก็ ไม่เขารู้อย่างอย่างรู้ดินฟ้าหมอว่าเล่นอย่างรู้ดินฟ้า
อย่างรินฟ้า ครับ
นะแต่ในในในโซเชียลมีเดียนะใน Facebook ของกลุ่มคณะเนี่ย
ครับ
คณะเสนาธิการเนี่ยเขาขึ้นขึ้นหน้าไอ้หน้าเพจเขานะเป็นขงเบ้งอาจารย์
อืม
คือผมเข้าไปอ่านในในเพจเขาเนี่ย
ครับ
ผมนึกว่าผมอ่านสามก๊ก
อืม
แล้วเข้าไปดูเนี่ยคือมีแต่ตัวละครเอ่อเอ่อเสียงสารนะฮะ
ครับ
จำจำชื่อตอนนี้ไม่ได้แล้วนะแล้วมีขงเบ้งเนี่ยตัวหลักๆเนี่ยบอกผู้กล้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาเขาเขาคนพวกนี้เขามอง เขามองตัวเขาเองเนี่ยเหมือนเหมือนละครอาจารย์ เหมือนตัวละครพยายามเอาสร้างมอมเมาตัวเองว่าฉันนี่เป็นคนดีหรือไงอาจารย์
นั่นไม่ใช่มันแค่เรื่องนี้มันก็ยังไม่รู้ แค่เรื่องว่ามันคือใครประชาชนคือใครยังไม่รู้ก็จบแล้ว
เนี่ยฮะ ครับ
ประชาชนน่ะคือเจ้านายของพวกคุณ
อืม
อืม
นะ
แต่บำนาญที่เอาไปเลี้ยงหลานอยู่นั่นน่ะเอามาจากประชาชนภาษีประชาชนถ้าคุณยอมรับในระบอบประชาธิปไตยคุณไม่ยอมรับไม่เป็นไร
อืม ครับ อืม ครับ
คนทั่วโลกก็ยอมรับ
อืม
และประชาชนทุกคนในเมืองไทยยอมรับนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีความทุกข์อยู่เนี่ยยอมรับเลย
ครับ
ยอมรับตัวเองมีอำนาจอธิปไตยไอ้พวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความหมายเลย
อื
ครับ
ม
ถ้าผมจะบอกให้รู้นะอำนาจอธิปไตยนะมีจริงนะยิ่งกว่าประสิทธิ์จีนนะ
ครับ
อืม
มีเงินใช้ผีโม่แป้งได้นะแต่อำนาจอธิปไตยนะถ้าประชาชนทุกคนสำนึกจริงใน
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนทุกข์อยู่เนี่ย
อืม
สำนึกจริงแล้วยึดถือจริง
ครับ
มันห้ามพระพรหมไม่ลิขิตคนได้เลย
อืม
ทำเทวดาตกสวรรค์ได้เลย
อืมปกติพระพรหมนี้ลิขิตชีวิตคนนะ
อืม
ฮะ
ฮะ
ครับ
อืม
ใช่ไหม แล้ว บางทีกำหนดความตายของใครต่อใครได้อีก
ครับ
อืมครับ
นี่อำนาจยิ่งใหญ่จริงๆของพี่น้องประชาชนนะทำไมไม่รู้
อืม อืม นะ
นี่ไม่ต้องกลัว
ยังหลงทางอยู่
หลงทางไอ้พวกไอ้พวกนั้นยังไม่รู้เลยนะพวกเส
ครับ
เสอะไร
เออเสีย
ครับ
เขาเขาบอกว่ามันเสีย
เอาจริงๆว่า เสเอามาทั้งหมดประเทศเสแก่ทั้งหมดนะเกษียณแล้วนะ
ครับ
ครับ
และผมระดมพี่น้องประชาชนมาทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดที่รักประชาธิปไตยจริงนะ
อืม
ฮะ
ครับ
ให้สู้กันเอามาเจ็ดสิบหกคนพอ ถ้าเสมาหมดเลย
ครับ
อ่า
สู้พวกนี้ไม่ได้
นี่จริงๆไม่น่าท่านทักษิณไม่น่าไม่น่าช่วยเหลือเลยนะเรื่องวันนั้นผมฟังอาจารย์ฟังลุงลุงไพรนี่แหละ
อืม
จัดรายการให้โฟนอินเข้ามา
อืม
มันมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะฮะ
ครับ
โฟนอินเข้ามาบอกเกี่ยวกับเรื่องข้าราชการบำนาญเนี่ย ท่านทักษิณนี่แปลงแปลงงบให้ไปเลย
อืม
นะ ก่อนจะก็ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย
อืม
เอาเงินไปใช้ก่อน นะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้พวกข้าราชการเกษียณ
อืม
<laughs> ไอ้พวกทหารแก่พวกนี้ได้ผลเหมือนกันอาจารย์
อืม
ครับ
เอาเงินได้เงินไปก่อนผมยังท่านทักษิณไม่น่าทำให้เลยวันนี้นะ
อืม
ให้แบบแบบพอหมดหมดหมดหน้าวาสนาแล้วก็หมดหมดไปเลย
ครับ
ใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแต่นี่ อยู่ๆมาหาเรื่องอะไรก็ไม่ทราบนะฮะ เมื่อวานนี้ ปลุกระดมกันเพื่อจะให้ไปชนกัน ม็อบชนม็อบที่ที่ลานพระรูปกับที่
ที่ไหน ม็อบไหน
ที่สภาเพราะว่าที่กบปนะ
ชวนม็อบไหน
กวป
ฮะ ตอนนี้กบปไปตั้งม็อบอยู่ที่หน้าทำเนียบเรียบร้อย
อืมอืม
อืมคนก็เยอะนะ
นะก็ก็มีคนมีก็มวลชนแสดงไปก็คือ เขาจะ เขาเจตนาเขาคือปกป้องรัฐบาลเขา
อืม
ไอ้กวปเนี่ยตั้งก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
ตั้งเพื่อว่าให้เห็นว่าประชาธิปไตยยังอยู่พวก
อืม
ครับ
ที่ปกป้องประชาธิปไตยยังอยู่
ครับ
ครับ
แต่ให้ระวังนะครับ
อืมฮะ
เพราะว่าไอ้ม็อบที่จะมาชนมันเป็นวัว
หัวชน
อืม
เออมันจะมาชนเรา
มันชนแหละอืมครับ
ก็ต้องเตรียมตัวให้ดี
แต่คราวนี้แต่คราวนี้นะกรณีอย่างนี้เนี่ยคนกลางมีฮะขอทีมงานเอาภาพของการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นิดหนึ่งนะฮะ
อ่า อ่าคนกลาง
อืม
ท่านคำรณวิทย์ขอเปิดคลิปนะฮะเอายังพอมีเวลานะครับอ่านี่เมื่อวานนี้
อ๋อฉีดน้ำเหรอ
นะครับก็มีท่านคำรณวิทย์ก็เอาตำรวจปราบจราจร นะฮะกองปราบเนี่ยออกมาทำการฝึกฝึกซ้อมที่หน้าทำเนียบรัฐบาลเลย
อืม
อันนี้ไม่ของจริงนะอาจารย์
อืมคือว่า
ไม่ใช่ภาพจริงนะฮะ
คือว่าพวกเสื้อเหลือง
นี่คือการซ้อม ไม่ใช่เรื่องเหลือ
เสื้อเหลืองแล้วโกรธเราอีกเนี่ย
นะก็ไม่อันนี้หลากสีไปแล้วอาจารย์ไม่เป็นไรหลายๆนะก็คือในสนามม็อบก็คือทำการปะทะกันนะแล้วก็ทำการโต้ตอบคราวนี้มันมีรถข้างหลังเนี่ยมันมี ไอ แล็บ ด้วย อี แล็บ
ครับ
นะแล้วไอ้ที่หูดับอ่ะ
อ๋ออ่าอ่าติดไว้ด้วยเอามาเลย
นะ คันที่สิบเจ็ดล้านอาจารย์
อืม
ฉีดน้ำก็ได้หรือฉีดน้ำเนี่ยโทษทีนะอาจารย์แต่คุณเกิด
ครับ ครับ
น้ำที่ฉีดไปเนี่ยเป็นน้ำสีนะ
อืม
นะคือพอฉีดมาโดนตัวคุณปั๊บเนี่ย
อืม
เขาตรวจสอบคุณได้นะว่าคุณเนี่ยมีส่วนร่วมในม็อบนี่นะ
อ๋อโอเค
อ่า
เดี๋ยวนี้เขาใช้เคมี
เป็นน้ำสารเคมีอยู่
เออ
ใช้ได้
นะสามารถที่จะบอกว่า
จับเมื่อไหร่ก็ได้เลย
อ่าคือเนี่ยเขาจะมีมันคล้ายๆไอ้ไอ้เรืองแสงอะนะคือมันจะมีสีแล้วออกมาเรืองแสงเนี่ยตรงเนี้ย เขาออกก็ก็จะมาฝึกซ้อมกันนี่คือคนกลางซึ่งท่านคำนวณวิทย์ ก็บอกแล้วว่า ถ้ามาอีกนะ
ครับ
ก็จะจะต้อนรับแบบม็อบเสม็อบแช่แข็งนะอาจารย์
ใช่ถูกต้องรับแบบนั้น
นะท่านคำนวณก็ว่าอย่างนั้น นะก็ทำตามกฎหมายทำตามวิธีการ
ครับ
แล้วก็สังเกตได้นะท่านผู้ชมฮะการฝึกซ้อมเนี่ยฝึกซ้อมแต่เย็น
อืม
จนถึงค่ำคือจำลองเหตุการณ์
อืม ให้มันเหมือนจริงนะเหมือนจริงที่สุด
เหมือนวันที่สิบเมษายน แต่ว่าการปราบปรามหมายถึงการสลายการชุมชนการชุมนุมเนี่ย
ครับ
จะไม่ทำเหมือนกับรัฐบาลอภิสิทธิ์แน่นอน นะตำรวจจะไม่มีการถืออาวุธจะมีแต่โล่
อืม
กระบองยังไม่มีเลยมีโล่แล้วก็มีรถดับเพลิงนี่แหละ
อืม
มันเป็นเป็นรถรถรถที่ปราบปรามจราจรแล้วก็มีรถฉีดน้ำให้ เพื่อให้ สลายซะ นะครับเนี่ยเริ่มต้นแต่ตอนเย็น
อืม
นะฝึกกันเอาเหตุการณ์จำลองเหตุการณ์มาเพื่อที่จะเตรียมรับนี่หน้าทำเนียบนะ นะครับซึ่งตรงนี้นี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะรับต้านรับกับ แนวคิดของกลุ่มคณะเสนาธิการที่จะเอาพัดลมเป่าหมามุ้ยเข้าไปหาตำรวจอาจารย์
เนี่ย
กลับมานี่กลับมานี่นะครับนะ
เป่าหมามุยหาตำรวจ
ไปให้ไกลเลยอย่ามาอย่ามายุ่งเกี่ยวกับการบริหารประเทศเลยประชาชนไม่ต้อนรับ
ครับ
ยังคิดใช้หมามุ้ยอยู่เลยมันยุคไหนเนี่ยตอนนี้
เสนาธิการทหารนะ มีความคิดตรงเนี้ย นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเขาเขาจะทำไปเพื่ออะไร
อืม
และที่สำคัญก็คือตอนนี้ การต่อจิ๊กซอว์ซึ่งคนที่เป็นตัวจิ๊กซอว์สำคัญก็คือสุริจุจรานนท์เนี่ย
ครับ
เมื่อวันศุกร์ก็ออกมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า คุณชัยพลพลพลเอกชัยเนี่ยพลเอกชัยเนี่ย
อ่า
กับ บุญเลิศแก้วประสิทธิ์เนี่ยเป็นใครอะไรยังไงเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันเขาก็บอกปฏิเสธบอกไม่ใช่แต่ทำไมไม่มีใครเชื่อผมไม่ทราบ
ครับ
นะครับว่า เขาคือสังคมไม่เชื่อครับว่า สุริจุรานนท์
ครับ
หรือองคมนตรีเนี่ยเกี่ยวข้องกับขบวนการล้มรัฐบาล
อืม
แต่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องไงเดี๋ยวมาฟังการวิเคราะห์ในเบรกหน้าตอนนี้พักสักครู่ครับ ช่วงที่สามของรายการพาแลนด์นะครับช่วงนี้ ก็ขอทำภารกิจนิดนึงนะอันดับแรกเลยก็คือขอโฆษณาก่อน นะครับสุปริยาสำหรับสุภาพสตรีที่ ยังรักษาสุขภาพรักษาความสวยความงามในตัวเองอยู่นะครับดูแลตัวเองพูดง่ายดูแลตัวเองก็รบกวนใช้สุปริยามาดูแลตัวเอง
ครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการความขาวสวยใสกระชับภายในกระชับภายนอกสุปริยาช่วยได้นะฮะเทพมรก็เช่นกันสำหรับสุภาพบุรุษที่
ครับ
คิดว่า ยังไม่ใช่เวลาของฉัน
อืม
นะฮะยังต้องการแก่งฉกาจนะฮะ
อืมครับ
ชาติฉกรรจ์สู้บัวย่านทุกสมรภูมิเนี่ย
ครับ ครับ
เทพมอนช่วยได้และที่สำคัญทั้งสุวิยาและเทพมอนนะฮะมีส่วนส่วนผสมของสมุนไพรที่สามารถขับไล่สารพิษในร่างกายได้นะครับสนใจนะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็เอาไปใช้ด้วยตัวเองแล้วก็ ฝากต่อคนอื่นนะครับก็เบอร์ที่วิ่งอยู่ตามข้างล่างนะครับติดต่อคุณสุปิยานะฮะส่วนเชสเต้นะครับเชสเต้นี่ก็ เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับบำรุงศีรษะนะโดยเฉพาะผมเส้นผมนะหนังศีรษะเส้นผมนี่จะช่วยเหลือได้เยอะนี่ผมยังไม่ตัดผมเลยเนี่ยเพราะตอนนี้ไม่ว่างเลยอยากจะตัดผมแย่แล้วเนี่ยครับยาวมากแล้วครับได้เวลาตัดแล้วนะฮะ
ครับ อืม ยาวเร็วมากเลยใช่ไหม ครับ
ต้องต้องรายงานแม่มะนาว
อ่า
นะครับว่าเนี่ย ใช้ เชสเต้แชมพูกับอาหารผมนี่นะครับทำให้ผมยาวเร็วขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือผมไม่เคยเป็นรังแค
อืม
นะฮะส่วนผู้ที่มีปัญหาทางหนังศีรษะ
อ่าผมร่วง
ผมร่วงก่อนวัยอะไรต่างๆนี้นะต้องโทนิกของเชสเต้แม่มะนาวคนที่รักในความยุติธรรมเป็นตัวแทนจำหน่าย
อืม
อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็รับประกันเลยว่าคนเดียวเห็นผล นะฮะส่วนเครื่องวัดความดัน แล้วก็รัดวัดจังหวะการเต้นของหัวใจ ออสซิล่านะครับของ เอ็ม ดี เอฟ เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็มาพร้อมแล้ว
อืม
นะฮะสำหรับล็อตที่สามละ
ครับ
นะครับ ความแม่นยำเที่ยงตรงใช้ง่ายเนี่ย เป็นส่วนทำให้เราสามารถใช้เครื่องเครื่องมือสำหรับดูแลตัวเองเนี่ยได้บ่อยๆครั้งเข้านะฮะ
อืม
ตัวนี้ก็จะมีการเก็บข้อมูลเอาไว้สนใจนะครับ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง เก้า แปด สอง สอง เก้า นะครับ
ครับ
ก็โทรเข้าไปคุย นะฮะเอาคราวนี้ก็จะมีภารกิจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันพุธใช่ไหม นะครับคุณเกริกก็ยังบอกว่าจะแจกพระต่อไปเรื่อยๆของเราเป็นสมเด็จแท้
แจกไปเรื่อยๆครับ
นะไม่ใช่ไม่สมเด็จเป็นจตุคามใช่ไหม
<laughs> คือเป็นจตุคามรุ่นทรัพย์แสนล้านนะฮะ
อ่าทรัพย์แสนล้านที่ทำ
ที่สร้างที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเมื่อปีห้าสิบ
อืมครับ ครับ
ผมก็เก็บเอาไว้ส่วนหนึ่งก็อยากจะเอามาให้
อืม ครับ
พี่น้องนะฮะ
นะ
ของเราได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็น
ครับ ครับ ถือว่ายุคหนึ่งเกิดมาในยุคสมัยร่วมสมัยกันเนี่ยฮะ
ครับ
เราไม่ทราบหรอกครับว่าวันนี้จะจะมีราคาไม่มีราคาแต่อนาคตข้างหน้าลูกหลานเราเนี่ยมีแน่นอนนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็แย่งกันเหลือเกินเหมือนเราแย่งประชาธิปไตยกันนี่แหละ
ครับ ครับพระรุ่นนี้ก็คือคืออย่างนี้คือเป็นประวัติศาสตร์การสร้างเพราะว่าวัดนี้เขาเขาไม่ให้มีการสร้างอะไร
ครับ อืม อืมวัดพระรามเก้านะฮะ
ทั้งหมด แต่ว่านี่ว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่
ครับ
มีรุ่นนี้ขึ้นมาครั้งเดียวหนึ่งเดียวในประวัติศาสตร์ของวัด
ครับผมครับ
นะฮะ
นะ
ก็วันนี้ก็
ก็
ร่วมอีก
เริ่มอย่างนี้อาจารย์ก่อนครับ
คนละองค์ครับ
กี่อันนะ
นะครับ
<laughs> อันนี้ของวันพุธหนึ่งองค์ครับ
หนึ่งองค์นะหนึ่งองค์
คนละหนึ่ง
ครับผมอ่าเนี่ยผมล้วง
เพราะครั้งที่แล้วเราเราไปแล้วใช่ไหมคนละสอง
ครับ คลี่ออกมาเลย
ครับ
อุ้ย
ศูนย์แปดแปดสอง
อ่า
อ๋อ
อ้าวเบอร์เดียวมั้งเนี่ยอาจารย์ซ้ำมั้งเนี่ยศูนย์แปดแปดสองแล้วเนี่ย
ศูนย์แปดแปดสอง
อ่าใส่ซ้ำนะอ่าซ้ำกันจับใหม่ครับนะซ้ำกันให้ให้ให้องค์เดียวเนาะ
อ่าจับใหม่จับใหม่
อ่า เก้าสี่เก้าสองแปดสองครับเก้าสี่เก้าแปดสอง
เก้าสี่ อ๋อครับ
นะฮะอันนี้ให้คุณเกริกไว้
อันนี้ สองสี่หกเจ็ด
ครับ
สองสี่หกเจ็ดครับ
โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็ถือเป็นภารกิจที่ทางคุณเกริก รับภาระแล้วก็ตั้งใจจะให้
อืม
ทุกๆครั้งนะที่ที่ทำรายการ
ครับ
นะครับก็มีจันทร์ถึงพุธนะฮะคุณเกริกจะจะจะให้นะส่วนผมวันพฤหัสศุกร์นี่ไม่รู้จะให้อะไร <laughs> คือไม่ได้สะสมขนาดนั้นนะ
ครับ
เอาไว้วันหลังที่จะสละแล้วนะจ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 ะ
เต็มบ้านไปหมดเอามาแจกเขาสิ
<laughs> นะก็ไม่เป็นไรนะครับเอาละครับท่านผู้ชมก็คราวนี้มามาคุยถึงเรื่องประเด็นการเมืองต่อ มีท่านผู้ชมนะฮะ เอส เอ็ม เอส ถามมา สถานการณ์เมืองที่จะเปิดประชุมสภาเขาเนี่ย จะรุนแรงไหมอาจารย์
ไม่รุนแรง
ทำไมอาจารย์เชื่ออย่างนั้นนะ
เพราะว่ามันมันเงื่อนไของค์ประกอบมันเยอะมันไม่ใช่ว่าใครก็จะมาทำได้
ครับ